เฮ้ย ของจริงว่ะ ผมเดนิเอลโอนะครับ กับบอร์ด Surf Skate นะครับ กับแรแอนของผมนะครับผมก็ ตอนนี้ผมก็เล่นมันจนเปื้อนหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำความสะอาด Griptape ตรงนี้กันนะครับผม ก็ผม search อินเทอร์เน็ตมานี่เขา แนะนำให้ใช้อันนี้กันนะครับ สไลม์ครับ อันนี้ผมซื้อจาก Shopee มาในราคา 7 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะทำความสะอาดได้จริงหรือไม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา ลองทำความสะอาดแค่ครึ่งบอร์ดก่อนนะครับ เพื่อให้เราเห็น เดี๋ยวค่อยไปตัดได้ แต่ว่าจะเอาออกมา ดูไม่ใช่ของเล่นนะครับ แต่จริงๆแล้วมัน อย่าเล่น นี่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย แค่วางไปตรงนี้ก็สะอาดแล้วว้าย นี่ แล้วก็แปะแปะไปอย่างนี้เลย เฮ้ย ของจริงว่ะ Griptape ของเรานะครับ ถ้ามันมีฝุ่นเยอะๆ มันก็จะเริ่มไม่ค่อยเกาะนะครับผม เฮ้ย แต่ผมรู้สึกว่า 7 บาทมันก็ ใช้ได้เลยเนี่ย สะอาดเลยเนี่ย แต่ถ้าเกิดใช้ตัวแพงๆ มันจะสะอาดกว่านี้ไหมเหมือนมันไม่ค่อยซับแล้วนะครับ ไปได้แค่ครึ่งบอร์ดเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยซับแล้วนี่ เป็นฝุ่นมาเต็มเลยนะ โอเค งั้นผมทำทั้งบอร์ดเลยแล้วกันใช้ได้จริงครับ สรุปให้เลยนะครับว่า อันนี้ทำความสะอาดได้จริงครับ ใครที่อยากสั่งตามนะครับ ก็สั่งได้เลยใน Shopee นะครับ ผมไม่มีเอี่ยวด้วย โหทำความสะอาดง่ายจริง ปี๊บสะอาดแล้วครับผมเรียบร้อยพร้อมที่จะไปเล่นนะครับ แต่วันนี้คงเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตก โอเค คลิปนี้ก็ จากกันไปเท่านี้นะครับ ยี เพื่อนนะโอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ